นี่ครับ ตรงนี้คืออะไรครับ นี่คือหมู่บ้านนักกีฬา นี่คือทางเข้านะฮะ รถโล่งเลยครับ แล้วก็มีรถตำรวจอยู่นะฮะ แล้วคนที่เข้าตรงนี้ได้คือคนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูหมู่บ้านนักกีฬาครับเพื่อนๆครับ เราจะมาเชียร์คนไทยเชียร์นักกีฬาด้วยกันครับ ตรงนี้นะฮะจะมีรถบัสซึ่งเป็นนักกีฬาเท่านั้นที่จะเข้าไปอยู่ได้ และตรงนี้คือหมู่บ้านนักกีฬา ตรงนี้คือหมู่บ้านนักกีฬา เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดู เราจะเข้าได้แค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับ คนในช่วงนี้น้อยมาก และคนต่างชาติจะเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นก็ยากมากนะครับ แต่ยังไงยังไงญี่ปุ่นก็ต้องทำโอลิมปิกต่อไป เพราะอะไรครับ เขาบอกว่าการที่จะมีโอลิมปิกต่อ นั่นหมายถึงว่าคือนักกีฬาหลายคนฝึกมาทั้งชีวิต แล้วถ้าไม่มีโอลิมปิกครั้งนี้เขาจะอดเขาจะพลาดโอกาสที่จะมาแข่งอีกต่อไป เขาจะแก่อายุมากขึ้นจะไม่มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะรอสักพักหนึ่งช่วงที่รอเนี่ยจะมีรถเข้ามานะครับ รถของนักกีฬาเขาจะมาโบกมือกันพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ตรงนี้ธรรมดาเขาจะให้อาจจะเข้ายากหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะป้ายไหมฮะ ธรรมดาแล้วเราอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ ธรรมดาแล้วนะฮะเขาจะไม่ให้เข้ากันนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่ห้าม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 ใช่ไหมครับ ไปดูข้างในครับ ช่วงตรงนี้นักข่าวจะเข้ามานะครับ เรากำลังจะเดินเข้ามา นี่คือหมู่บ้านนักกีฬา ซึ่งสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่โล่งมาก่อนนะครับเขาไม่เคยมีที่ไหนสร้างมาก่อน เขาสร้างเพื่อสำหรับให้นักกีฬาได้อยู่ที่นี่โดยเฉพาะเลย ให้นักกีฬาอยู่ที่นี่โดยเฉพาะครับ แล้วก็นักกีฬาครั้งนี้ธรรมดาแล้วเนี่ยจะมาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาแล้วออกไปเที่ยวต่อสมัยก่อนนะฮะเที่ยวต่อไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นได้อย่างเยอะแยะมากมายเลย แต่ทำไมถึงมาเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้ แล้วก็สามารถเข้าไปในเมืองไปทำธุระอะไรได้หมด แต่ตอนนี้เขาห้ามไม่ให้เรานี่นะจะมีตำรวจออกมาเดินเยอะแยะมากมายนะเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็นี่คืออะไรครับนี่คือรถกงนะใครที่มาทำร้ายนักกีฬาหรือทำความไม่ทำให้นักกีฬาไม่มีสมาธิทำให้นักกีฬาอยู่ไม่ได้นะครับนี่คือนักกีฬาทั่วโลกจะมาอยู่กันที่นี่ แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยผมสัมภาษณ์คนไทยซึ่งเป็นคนผู้เกี่ยวข้องนะเป็นล่ามเนี่ยฮะเขาบอกว่าในโรงอาหารเนี่ยมีนักกีฬาระดับโลกมาอยู่กันข้างในกันโอ้โหอิจฉาเลยนี่เห็นธงไหมเห็นธงไหมเดี๋ยวผมจะขยายเห็นนะเห็นธงไหมมันจะมีประเทศหลายประเทศเลยนะฮะแล้วหาธงไทยอยู่แล้วก็ผมเจอแล้วด้วยอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้ ซึ่งเนี่ยบรรยากาศรอบข้างจะเป็นแค่นี้นะครับมีไม่เยอะนะฮะมีประมาณนี้นะครับธรรมดาแล้วถ้าไม่ใช่โคโรนาไม่ใช่ไวรัสนะเพื่อนๆคนจะเต็มตรงนี้แน่นอนนะเราอยู่ในช่วงที่กำลังจะมีโอลิมปิกอีกไม่นานนี้นะครับขอบคุณที่กดไลค์ผมพาเพื่อนๆมาเห็นนะฮะหลังจากที่ถ่ายรายการแล้วผมขอเวลาให้กับเพื่อนๆได้ไลฟ์สดได้เห็นกันจริงๆนะคนที่เห็นเพจของผมเนี่ยนี่คือโชคดีเพราะมีโอลิมปิกที่แห่งเดียวในโลกก็คือที่ญี่ปุ่นในปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นภาพที่ไลฟ์สดที่เป็นภาพของจริงเลยนะฮะโอ้ผมขยายไปนะนี่ไงนี่ไงเห็นไหมฮะผมขยายได้แล้วนี่มือจะสั่นหน่อยนะฮะนี่ประเทศจีนนะฮะจีนแล้วนี่อะไรครับมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์อินโดนีเซีย หาประเทศไทยอยู่นี่จีนหมดเลย แล้วก็นี่อะไรครับโปรตุเกสและนี่อะไรครับ มาดูของประเทศไทยกัน มือผมขยายไปแล้วมันทำให้มือสั่น แล้วผมจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังว่าสงสารนักกีฬามากเพราะอะไรครับเพราะนักกีฬานะเขาอยู่ได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น ในครั้งนี้นะแทนที่นักกีฬาจะได้แฟนเป็นชาวญี่ปุ่นพูดเล่นนะฮะได้เพื่อนได้ฝูงได้ connection กัน หลังจากแข่งกีฬาแล้วสามารถอยู่ต่อที่ประเทศญี่ปุ่นสมัยก่อนก็เป็นธรรมดาแล้วฮะแล้วก็มีสถานที่เที่ยวโรงแรมจะมีที่พักเต็มแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วไม่มีใครเข้ามาได้นักกีฬาจะอยู่ที่นี่เท่านั้นแล้วก็จะไปสนามซ้อมและสนามแข่งกันเท่านั้นคิดดูดินะโอ้โหเราจะไม่มีโอกาสได้เจอนักกีฬาเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เขาติดได้เพราะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในต่อ เดี๋ยวมาดูธงประเทศไทยกันดูธงนี่เห็นไหมฮะตอนนี้คือธงเกาหลีใช่ไหมธงเกาหลีประเทศไทยอยู่ตรงนี้ประเทศไทยอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะแล้วตอนนี้ชาวไทยเพิ่งเข้ามานะฮะเสียดายเราเข้าไปทักไม่ได้จะติดต่อกับผู้เกี่ยวข้องข้างในนะให้เขาส่งรูปมาให้นะครับนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมโอ้มันโยกไปหน่อยนี่เห็นธงไทยไหมฮะ3ธงผมถ้าผมยกนิ้วไปเนี่ยมันจะบังแน่เลยเนี่ยโอ้ไกลเลยเนี่ยเห็นไหมถ้านักกีฬาออกมานี่จะโบกได้นะมันไกลอยู่นะเรามาลุ้นนะฮะคนไทยเพื่อนๆชาวไทยเนี่ยทุกคนผมบอกไว้เลยนะคนที่มาได้รับเป็นตัวแทนของประเทศแล้วมาแข่งที่นี่ได้นะฮะถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับเขาฝึกมาทั้งชีวิต นะฮะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการฝึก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 แล้วได้มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยจะเป็นที่หนึ่งได้หรือไม่ก็โหถือว่าเก่งมากแล้วฮะ ถือว่าสุดยอดมากผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยแล้วก็ในครั้งนี้พอแข่งเสร็จนะครับเขาบอกว่าภายใน 24 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงต้องกลับประเทศคือธรรมดาถ้าแพ้หรือสามารถอยู่ต่อได้หรือจะอยู่ต่อได้กี่วันดูต่อได้แต่ตอนนี้ครับคือต้องกลับนะต้องกลับเลยแล้วหมู่บ้านนี้ครับสร้างไว้นะครับมีผู้เกี่ยวข้องและเป็นนักกีฬาเนี่ยอยู่ประมาณ 18,000 คนนะฮะเขาสร้างไว้เราไม่เคยหมู่บ้านนักกีฬาเป็นยังไงก็คือเป็นแบบนี้เราจินตนาการออกใช่ไหมฮะโอ้โหเสียดายมากนะครับก็เป็นแบบนี้ครับผมคิดว่าเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้อีกทีครับเดี๋ยวผมต้องรีบกลับแล้วนะนี่ครับดูเนี่ยรถเต็มเลยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อจะมีอะไรกระทันหันไลฟ์สดมานะครับจะได้เห็นโพสต์ก่อนนะครับแล้วบางคลิปเนี่ยบางอย่างเนี่ยนะครับผมอาจจะต้องลบนะบางอย่างเพราะอะไรครับเพราะบางทีเราถ่ายออกก่อนแล้วมันไม่เหมาะสมนะครับแต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นสดๆมันตื่นเต้นกว่าเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับดูนี่ฮะวิวนี่ญี่ปุ่นตอนนี้ประมาณใกล้จะ1 ทุ่มแล้วนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วครับเมื่อสักครู่นี้เห็นนักกีฬาคนดังนะฮะนักกีฬาหลายคนเลยนะฮะนี่รถบัสเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเขาไม่สามารถอันนี้รถบัสเป็นนี่เห็นไหมรถบัส เลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้วเห็นไหมเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว แต่คง ส่งนักกีฬาเข้าไปแล้วล่ะเนาะ นี่เห็นละรถบัสกำลังเข้าคิวกันอยู่เลยเนี่ย รถหวอรถไม่ใช่รถหวอรถกงขังเนี่ยกำลังเข้าเรียงคิวกันอยู่เจ้าหน้าที่เขาในครั้งนี้เข้มงวดมากครับเข้มงวดมากเพราะว่าเขาต้องการที่จะไม่ให้ เกิดโรคระบาดนะแล้วก็คนญี่ปุ่นหลายคนก็ บอกว่าไม่อยากให้มีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในประเทศญี่ปุ่นเขาคิดว่ามันจะต้องมีเพราะอะไรครับการที่จะมีเนี่ยนะฮะ มันจะได้ไม่ทำร้ายนักกีฬาเขาอุตส่าห์ฝึกฝนมาทั้งชีวิตนี่ไงรถนี่เขากำลัง นะฮะตรวจความปลอดภัย นี่ก็คือรถของประเทศไหนเราไม่สามารถรู้ได้นะฮะ เราเชียร์คนไทยนะครับเพราะอะไรครับผมอยากให้คนไทยชนะเยอะๆเพราะอะไรครับถ้าประเทศไทยมีการชนะเยอะนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับจะเกิดปาฏิหาริย์คือคนทั้งโลกได้รู้จักประเทศไทยคนทั้งโลกต้องมาเที่ยวประเทศไทย นะนี่ก็คือกองถ่าย ทีมถ่ายเขากำลังจะนั่นกันนะฮะ เตรียมดักรอกีฬากันอะไรกัน เป็นแบบนี้ครับ หลายๆทีมเมื่อสักครู่นี้เต็มเลยนะฮะ แล้วก็จะมีตำรวจมีรถหวออยู่นะฮะ เป็นวิวแบบนี้ นี่รถนักกีฬามาแล้วเดี๋ยวโบกเขาดูดิ อยู่ไหมเนี่ย วันนี้มืดตื้อเลยมองไม่เห็น บางคันจะมีเห็นหน้าเห็นตาชัดเจนครับนี่ฮะรถต้องมาก่อนไอ้คนต้องมาก่อนรถมาทีหลังครับนี่การข้าม แล้วเจอกันครับเดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์ใหม่นะครับไลฟ์หน้านะครับ ครับมาเจอกันครับบ๊ายบาย
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ